เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับรถคันนี้เข้ามาด้วยการเกียร์ไม่เปลี่ยนนะครับคือวิ่งเกียร์เดียวลากได้เกียร์เดียวเลยคือเกียร์หนึ่งไม่เปลี่ยนเป็นสอง สาม สี่นะฮะ
นิสสันนาวาร่า เอ็น พี สามร้อยนะครับ ลูกค้าแจ้งว่า มีแต่รอบเครื่องเกียร์ไม่เปลี่ยนนะครับ
ใช้คอมพิวเตอร์ตรวจสอบแล้วขึ้นโค้ดนะฮะ คือตัวนี้ control valve หรือสมองเกียร์ผิดปกติเสียเนื่องจากลูกค้าใช้รถ เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลจะแสนโลแล้วไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เลย แล้วก็ลูกค้าถ่ายน้ำมันเครื่องที่อู่นอกเนี่ยอู่ก็ไม่มีความรู้ว่าต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ทุกๆ สี่หมื่น โลตอนนี้ลูกค้าวิ่งไปจะแสนโลแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ก็มีผลให้กับตัว control valve หรือสมองเกียร์ตัวนี้ เสียนะฮะแล้วนี่เราก็สั่ง control valve หรือสมองเกียร์ลูกใหม่มาเตรียมไว้เพื่อเปลี่ยนให้ลูกค้าแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเสร็จเดี๋ยวเราลอง test ทดสอบแล้วก็มาดูอีกทีว่า มีปัญหาเกี่ยวกับตัวอื่นหรือไม่
อันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ manual นะครับ เพื่อทดสอบนะครับว่า เกียร์เปลี่ยนปกตินะครับผม หลังจากเปลี่ยน control valve หรือสมองเกียร์แล้วนะครับ
แนะนำนะฮะ เข้าเช็คถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์บริการมันดีอย่างไร ดีตรงที่ว่าพนักงานรับรถหรือทีมช่างมีประสบการณ์และมีความรู้ได้รับการอบรม จากนิสสันมอเตอร์นะฮะแบบมืออาชีพลูกค้าก็บอกโอเคนับต่อจากนี้ไปเขาไม่เข้าอู่แล้วเขาจะเข้าศูนย์บริการอย่างเดียวครับผมยังไงก็ฝากศูนย์ Nissan TKF สำนักงานใหญ่กระทุ่มแบนไว้เผื่อลูกค้าเข้ามาตรวจเช็คของเรามีครบวงจรนะครับซ่อมสีและตัวถัง เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ทำแอร์ทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับรถยนต์นิสสันครับผม